ตอนนี้เรามาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะคะทุกคน นายกอบจ.กำลังกล่าวพิธีเปิดอยู่ค่ะ จริงตอนแม่ตรวจสอบรายชื่อนะคะ มีคนเกือบพันคนนะคะ ที่มาลงชื่อวิ่งรายการนี้นะคะ แต่ว่าดูด้วยตาเปล่านี้น่าจะไม่ถึงนะคะ น่าจะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดด้วยค่ะทุกคน ไม่ได้วิ่งมาสองปีกันแกนวอร์มค่ะลูก วอร์ม วอร์มร่างกายนะคะ แกนดูค่ะ คนที่มีลูกโป่งนั้นคือ pacer นะคะ pacer คือนักวิ่งจับเวลานะคะ ถ้าเราอยากทำเวลาก็ดู pacer นะคะ อืม pacer งานนี้เยอะมากค่ะทุกคน จองวิ่งสองปีนะคะ เวลาผ่านไปพุงปลิ้นเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบนาทีนะคะทุกคน จะปล่อยตัวนักวิ่งมินิมาราธอนนะคะ สิบกิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ก็ไปที่จุดสตาร์ทกันแล้วค่ะทุกคน ตอนที่แม่ตรวจสอบรายชื่อนะคะ มีประมาณสามร้อยกว่าคนค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงนะคะ ที่มาวิ่งในวันนี้ค่ะ นักวิ่งมินิมาราธอนทุกคนมีโอกาสลุ้นถ้วยรางวัลมากเลยค่ะ เพราะว่าคนมาวิ่งน้อยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังพาน้องไปที่จุดสตาร์ทนะคะ เพราะว่าจะเตรียมปล่อยตัวนักกีฬา ห้ากิโลเมตร fun run ค่ะ เวลาตามกำหนดการนะคะ ปล่อยเวลาหกโมงเช้าค่ะทุกคน บันทึกภาพแป๊บค่ะทุกคน
ทุกคนคะ ตอนนี้เตรียมจะปล่อยตัว
เป็น เป็น
fun run นะคะ
ห้ากิโลเป็นมาราธอนมินิแบบเต็มรูปแบบ
Fun run ค่ะ
โอ้ fun run วิ่งเพื่อความ
สนุกสนาน
สนุกสนานเร้าใจนะครับห้ากิโล สอง หนึ่ง ออกตัวไปแล้ว fun run ห้ากิโลเมตร
ไปค่ะทุกคน
ใจสองมินิมาราธอนนะครับปล่อยตัวอย่างเป็นทางการ นะครับห้ากิโล ท่านสสจะไปห้าหรือสิบกิโลดีครับ ครับนายกโอ้
แม่ดูเวลาสามนาทีผ่านไปค่ะทุกคน ตามที่แม่ดูแผนที่นะคะ จะมีจุดดื่มน้ำสองจุดค่ะทุกคน แรกๆน้องวิ่งอย่างมีความสุขค่ะทุกคน
ตอนนี้พ่อ แซงน้องกันไปไกลมาก น้องกันสู้ไม่ไหวแล้ว ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยค่ะทุกคน น้องกันสู้ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้แม่จะพาน้องวิ่งให้ทันพ่อนะคะ
แกน รอน้องกันหน่อย น้องกันหายใจไม่ออก กันมารอแม่ คือคนช้านี่จะอยู่กับแม่ตลอดเลย ใช่ไหม สู้ไม่ไหวแล้วครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เราถึงต้องมา
ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไม่ไหว กี่กิโล
แม่แล้วทำไมเราถึงต้องมาวิ่งด้วย
อ๋อ วิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ
แม่แต่ว่าหนู
ใส่แมสก็ได้ ใส่แมสก็ได้ โห ตอนนี้ ควันขโมงเลยค่ะทุกคน สามกิโลแล้วค่ะทุกคน เพิ่งถึงสามกิโลเอง เหลืออีกเจ็ดกิโล เอ้ยไม่ใช่เหลืออีกสองกิโลนะคะ เป็นไง ไหวไหม
ไม่ไหว
เป็นไง ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวเลยลูก
A few moments later.
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าน้องเหนื่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะลูกชาย ไหวไหม ไหวไหมลูก ไหวไหมลูก ไหว ไหนชูสองนิ้วหน่อย อ๋อไหนสองนิ้ว ตอนนี้ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะทุกคน
โหเขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะคะกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะคุณแม่ก็ขอปิดเสียงเพลงเขานะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อข้างหน้าเราคือเส้นชัยนะคะ พ่อกับน้องแกรนก็นำไปก่อนนะคะ ส่วนน้องกันแม่ก็ดูแล อ้าววิ่งแล้ว จากการสังเกตนะคะ แม้ว่าเราไม่ได้รั้งท้ายนะคะ แต่ว่าเราวิ่งประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็คือเราเดินวิ่งเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ ตอนนี้ลูกชายก็เริ่มมีพลังแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้า ทุกคนก็รอต้อนรับนะคะ น่าจะต้อนรับ เอ่อ มินิมาราธอนนะคะ เห็นเสียงอึกทึกคึกโครมมากเลยค่ะ ลูกสาวกับพ่อจูงมือกันวิ่งเข้าเส้นชัยได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตาแม่กับน้องกันนะคะ ก็ถ่ายภาพนาฬิกาจับเวลาให้ดูนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงจริงๆด้วยค่ะทุกคน ลูกชายมีแรงแล้วค่ะ คนตบมือให้ใหญ่เลยค่ะทุกคน มารับเหรียญก่อนนะคะ ถ่ายยังไงเนาะทีนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ให้ดูเหรียญนะคะ อ้าว กลับหัวอีกต่างหากค่ะทุกคน รับเหรียญเรียบร้อยแล้วไปหาน้ำดื่มก่อนค่ะทุกคน กระหายน้ำมากเลยค่ะ มันก็จะมีซุ้มอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนทางขวามือ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า น้องแฝดไม่อยากไปค่ะ อยากกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
I feel good.
เสร็จสิ้นภารกิจรับเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โชว์เหรียญหน่อยค่ะลูก เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย